สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแต้วนะคะจะมาสอนเด็กๆ เขียนตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูแต้วจะมาฝึกเด็กๆ เขียนตัวพยัญชนะตัวคอคนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กจะมาเขียนวันนี้ เดี๋ยวเราไปท่องกอไก่ก่อนกันก่อนนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนนะคะ เราก็มาท่องกันก่อนเลยนะคะพูดตามครูแต้วนะคะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ค่ะก่อนอื่นนะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าคอคน อันดับแรกครูแต้วก็อธิบายก่อนว่า การเขียนคอคนนะคะ วันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ เด็กๆต้องฟังดีๆนะคะ อันดับแรกการเขียนตัวพยัญชนะ ตัวภาษาไทยนะคะ เราต้องเริ่มจากหัวก่อนเสมอนะคะ เด็กๆต้องเริ่มจากหัวก่อนนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆนะคะ ลากหัวกลมๆนะคะ แล้วโค้งขึ้นไปนะคะ ลากลงมาเป็นเส้นตรง แล้วขึ้นไปนะคะ ขยับหัวนิดนึงค่ะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลากมาเป็นเส้นตรงนะคะ อันนี้คือคอคนนะคะเด็กๆ คอคนจะคล้ายๆ คอควายที่เด็กๆเขียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า คอคนจะมีหยักที่หัวนะคะ แต่การเขียนเหมือนกันเลยอีกรอบนะคะ ให้เด็กม้วนหัวขึ้นไป ลากลงมา แล้วโค้งขึ้นไปขยับหัวนิดนึง แล้วลากลงมาเป็นเส้นตรงนะคะ ทีนี้นะคะครูแต้วก็จะมาฝึกเด็กๆเขียนอันดับแรกก็เหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กเขียนตามเส้นปะก่อนนะคะ ก็เริ่มจากหัวนะคะ ค่อยๆลากนะคะ เหมือนคอควายนะคะเด็กนะคะ ลากลงมานะคะ ขึ้นไป แล้วก็ขยับหัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นไปลงมานะคะ อีกรอบนะคะเด็กลากกลมๆนะคะ ลากลงมา ขึ้นไปแล้วก็ขยับหัวนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเด็กๆจะยากนิดนึงนะคะ เด็กก็ค่อยๆเขียนทีนี้ครูเต้จะมาสอนตัวจริง การเขียนตัวจริงก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆติ๊ก ตรงระหว่างเส้นบรรทัดนะคะ คือตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำลากลงมาตรงๆนะคะ โค้งหัวกลมๆก่อน แล้วก็ลากลงไป ขึ้นมา หยักหัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลากตรงๆนะคะ อีกตัวนึงนะคะ ลากเส้นลงมาเป็นเส้นกลม นะคะ แล้วก็ทำหัวกลมๆลากลงมา ขึ้นมาที่เดิมนะคะ ขยับหัวนิดนึงนะคะ อีกรอบนะคะ ลากลงมานะคะ เป็นเส้นตรงแล้วโค้งหัวขึ้นไป นะคะ แล้วก็โค้งลงมาขยับหัวนิดนึงนะคะ ค่อยๆลากนะคะ เด็กๆคะ อันนี้มันจะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ให้เด็กลองฝึกเขียนตัวปะหลาย ๆ ตัวก็ได้นะคะ แล้วเขียนตัวจริงสัก 2-3 ตัวนะคะ วันนี้ครูแต้วขอฝากตัวคอคนนะคะ ไว้ให้เด็กๆนะคะ ช่วยไปฝึกการเขียนด้วยนะคะ วันนี้ครูแต้วฝากการบ้านแล้วก็ส่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ